กลุ่มพวกนี้มันต้องการที่จะซื้อข้าราชการได้ที่มีอำนาจ
ครับ
ยิ่งสูง ยิ่งดีมันพร้อมจ่ายนะ
อืม
พร้อมจ่ายเพราะนั้นมันก็เลยทำให้พวกนี้มาพอมาเติบโตพวกนี้มันก็เริ่มมาปราบไอ้ตัวเล็ก อ่าใช่ไหมอย่างเช่น พอรู้จัก มันจะไม่มีอำนาจใหญ่โตหรอกถ้าไม่มีข้าราชการไทยเนี่ยไปให้ท้าย
ปราบตัวเล็กหมายความว่าปราบคู่แข่งเหรอพี่
อย่างเช่น ก็ถ้าอย่างผมอย่างเช่นผมเนี่ย ผมมาบิ๊กเลยผมมาพร้อมเงินเป็นเยอะแยะมากมาย connection
อืม
เงินมหาศาล นะอย่างตู้ห่าวนี่เหนือเลยเป็นลูกเขยอีก
อืม
ใช่ไหมเป็นหลานเขยแล้วกันเป็นหลานเขยไงในพลอ่ะใช่ไหมแล้วก็
อืม ก็เป็นหลานเขยอดีต อดีตนายพลตำรวจ
เออแล้วมาอยู่เมืองไทยก่อนที่จะได้หลานเขยเห็นอะไรหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ พอเสร็จแล้วก็สั่งให้ไปจับอ่าโอ้โอ้เปิดบ่อนนั้นโอ้ผมก็รู้กันไปจับไอ้นั่นเดี๋ยวผมชี้ได้ผมเป็นคนจีนนี่ ผมรู้ว่าใครทำผิดอยู่ตรงไหนผมรู้หมดก็ชี้ให้ตำรวจไทยไอ้พวกพวกตัวเองไงกลุ่มตำรวจสีเทาอ่ะไปจับไอ้นั่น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 โอ้ตำรวจก็จับใหญ่เลยเป็นร้อยคดีสองร้อยคดีได้ผลงานแต่ไม่จับไอ้ตู้ห่าวไง
อืม อืม ได้ผลงานด้วยเนาะ เนาะผมผมตู้ห่าวก็เปิดสบายอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ใหญ่ขึ้นเพราะว่าทุกคนรู้ว่าถ้าอยู่สังกัดตู้ห่าวแล้วเอาเงินมาให้ตู้ห่าว ตู้ห่าวก็จะเป็นเขาเรียกว่าโปรเทคตัวเอง สายงานที่จะแข็งมาเปิดธุรกิจที่ไม่ผ่านตู้ห่าวเนี่ยก็เสียวแล้วเดี๋ยวก็มีตำรวจไปโกนไง
อืม อืมอืม อ๋อ
ตำรวจเนี่ยจะรวบรวมเอ่อตู้ห่าวจะรวบรวมเงินเนี่ยเพื่อให้ตำรวจที่ตัวเองมั่นใจว่า ใหญ่พร้อมที่จะคุมตำรวจได้หลายพื้นที่
ครับ
พื้นที่เดียวไม่เอานะอย่างสอนอเดียวเนี่ยกระจอก
อืม
ระดับผู้กำกับเนี่ยมันไม่มองหรอกมันแค่พื้นที่เดียว กองบังคับการก็กระจอกเพราะงานมันใหญ่เกินกว่าที่จะอยู่ในกองบังคับการสิบสน
อ๋อ
กองบัญชาการก็กระจอกเพราะมันใหญ่เกินกว่ากองบัญชาการ
อืม อืม
นี่มันกลายเป็นระดับแบบหลายกองบัญชาการ ใช่ไหมเพราะมันต้องคุมสูงกว่านั้นมันจ่ายคนเบอร์ที่คุมหลายๆกองบัญชาการเนี่ยไอ้คนนั้นนั่นแหละก็จะแอบกระซิบบอกเฮ้ยเทคนิคนะก็
อืม
จับมันรู้ว่ามันการไปจับเนี่ยโอ้มันไม่ใช่หมายความว่าตำรวจเก่งขนาดว่าเป็นหูเป็นตา
รู้ทุกซอกทุกซอย
รู้ทุกไม่ใช่มันจะได้ข้อมูลจากไอ้สีเทานี่แหละเหมือนสายไง
อืมคนชี้เป้า
เหมือนสายเขาเรียกสายไงเหมือนจะไปจับยาจะมันก็มีสายเขาเรียกสายตำรวจอันนี้เอาไอ้ตู้ห่าวลูกน้องตู้ห่าวเนี่ยเป็นสาย
นะ ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็ชี้ได้ฝ่ายตรงข้ามมันไงมันก็ชี้จับไอ้นั่นจับไอ้ไอ้โกนู้นโกนี้จับไอ้ไอ้ไอ้ตีนู้นตีนี้
อ๋อ ครับ
ที่ไม่ใช่สายมันมันก็จับจับทุกคนจะรู้เลยว่าเฮ้ย
อ่า
พี่ใหญ่ ตู้ห่าวเราเนี่ยสบายเว้ยเพราะนั้นทุกคนก็พร้อมที่จะเอาเงินเนี่ยมาให้ตู้ห่าวเพื่อให้ตู้ห่าว
อืม
จ่ายให้ข้างบนเพราะตู้ห่าวมันรู้ว่าต้องจ่ายใคร
ครับ
อยู่ๆไอ้คนนั้นจะแบกกระเป๋าเงินไปที่นั่นมันได้เหรอ
อืมอืม
ได้เหรออยู่ๆไม่รู้ว่าไอ้คนไหนมันมีตำรวจที่ดีก็มีเขาไม่ได้รับ
อืม ครับ
ใช่ไหมมันไม่อยู่ขึ้นไปตำรวจเยอะแยะมันจะรู้ได้ไงว่าคนไหนรับ
อ่า
เอาบ้านนี้แล้วเปิดได้ที่ไหนแล้วก็ไม่ได้รับแต่ตู้ห่าวมันรู้ถ้าเข้าบ้านใคร
ใช่ใช่ เออ
เห็นไหมมันทำให้มันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่ชูวิทย์มาแฉเนี่ยมันถึงบอกว่า ผมนึกบอกชูวิทย์เอ้ย
ทำไม
ไม่สำเร็จอ่ะ ผมว่าตู้ห่าวเนี่ยนะผมว่ามีตู้ห่าวหนึ่งก็ต้องมีตู้ห่าวสองตู้ห่าวไม่ไปไหนหรอกอยู่ออกนอกประเทศไทยเนี่ยมันตายมีหมายจับประจำตัว ใช่ไหมออกไปที่ไหน
แล้วแล้ว
ที่อื่นก็ซื้อไม่ได้
ยังยังยัง ยังไงเดียอย่างตู้ห่าวเนี่ย ตู้ห่าวเนี่ย คือตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ถูกกล่าวหาเฉยๆนะพี่นะ
ก็ก็
ผู้ถูกกล่าวหา
ก็ผู้ถูกกล่าวหา
เรื่องคดีที่ครอบครองยาเสพติดสารสารที่ทำยาเสพติดแล้วก็ผับผับที่มียาเสพติด
อืม ใช่ อืม อ่า
คนจีนเสพแล้วตาย
ก็เหมือนบอสกระทิงแดงก็ผู้ถูกกล่าวหาไง
อืม
อ่าที่สุดเจ็ดปีไปไง ก็หลุดคดีเหมือนตู้ห่าวเนี่ยใช่ไหม
อืม
ที่เราไม่เอ่ยชื่อจริงเลยเนี่ยเพราะว่าคำว่าตู้ห่าวเนี่ย ผมเอ่ยมาตลอดคำว่าตู้ห่าวเนี่ยเพราะว่าในในศาลเนี่ยเรารู้กันว่าตู้ห่าวคือใครใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเรารู้ว่า
แล้วแล้ว เอ่ออย่างแบบเคสตู้ห่าวเนี่ยมันพ่วงมันลากมันโยงไปถึงคนอื่นได้ไหมพี่
จริงๆถ้าจะเล่นจริงจังไม่เหลือ
เพราะเพราะก็ก็อย่างก็อย่างที่พี่บอกอะมันไม่ใช่ทำคนเดียว
คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบกเงินไปให้กันนะมันผ่านแบงก์
อืม อืม
พวกนี้โอนเงินเนี่ยโอนผ่านแบงก์ใช้ปปงเนี่ยถ้าจะเอาจริงเนี่ยตำรวจต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเอาจริงนะ ตำรวจขอความร่วมมือปปงเลยตั้งคณะกรรมการให้ปปงเขาเนี่ยตรวจสอบเส้นทางการเงินของตู้ห่าวเส้นทางการเงินของคนรอบตัว
อืม
ตู้ห่าวคนไหนเนี่ยเอาจริงนะถ้าพูดเอาจริงเอาปปงเข้ามาเพราะตำรวจเนี่ย
อืม
ถ้าจะตรวจสอบเรื่องการเงินธุรกรรมการเงินมันสู้ปปงไม่ได้ปปงเนี่ยเช็คมีกฎหมายรองรับไปเช็คเห็นเส้นทางการเงินหมดเลย
ครับ อืมอืมอืมใช่ใช่เขามีกฎหมายรองรับ
ถูกไหมฮะ พอการเงินถึงใครมันไม่ไปดูละ
เขาขอได้หมดเลย
ไม่ต้องไปหาภาพอย่าไปโกหกประชาชนอันนั้นมันก็เรียกว่า
พอแล้วแล้ว
ไปโกหกว่าเดี๋ยวหาหลักฐานก่อนหาหลักฐานก่อน คุณจะไปหาที่ไหนคนไปที่ไหนเขาไปจูจีกันก็ถ่ายภาพไหม
อืม
มันไปนั่งคุยกันมันก็ไม่ถ่ายภาพหรอกไปนั่งกินข้าวกันไปที่ลับ
อืม
safe house มันลงรถก็เข้าไป safe house บางทีก็ไปบ้านคนนี้มันไม่มีภาพหรอกไอ้ที่บอกว่ารอหลักฐานคุณจะรอหลักฐานภาพกันฟากอะไรมันไม่มีหรอก
อืม แล้วอะไรอ่า
คุณหาไปคุณหา ร่องรอยการเงิน
อ่าอ่า
จบ
แล้วพวกนอมินีอะพี่นอมินีที่เป็นเงินสดอะ
ถ้าโอนตู้ห่าวถ้าจะเอาจริงตู้ห่าวโอนมาให้เราเนี่ยจบเหมือนกันอ้าวคุณมี
ไม่ส่วนใหญ่มันมันถ้ามันขนเงินสดไปกรณีขนเงินสดอะมันจะเช็คยังไง
มันมีเงินสดมันก็มีสำหรับแบบเขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าเปิดตัว
มันก็มันก็เป็นคนที่ไม่มีที่มาที่ไปรายได้อะเนาะ
คือขนเงินเนี่ยมันเป็นบางกรณีอย่างเช่นมาเจอผมครั้งแรกเฮ้ยตู้ห่าว
อ่า
ไม่มีโอน
อืม
ห้ามโอนเงินสดเท่านั้นนะเว้ยจะไปเจอผมอะ ต้องเงินสดนะเท่าไหร่
อืมอืม
ห้ากิโล
อืม
เออเราไว้ในรถเดี๋ยวเด็กไปเปิดท้ายรถนะ แล้วเด็กไปดูหัวยักหน้าโอเค กองเงินไว้ที่บ้าน
อืมอืม
เอากลับ
เหมือนเหมือนหนังเหมือนหนังค่ายยาเลยพี่
ต้องระวังแล้วผมก็ ก็ต้องอย่างนั้นเพราะว่าเงินเนี่ยมันเข้าอยู่ๆผมเอามาใช้ไหมอยู่ๆผมเอาห้าล้านเข้าแบงก์ก็โดนอีกเอามาจากไหนอ่ะ
อืมถูกถูกไม่มีที่มาที่ไป
เพราะนั้นเนี่ย ทางที่ดีเงินมันก็มากองอยู่ที่บ้านถ้าจะจริงๆเนี่ยมัน มันต้องตรวจปปงป้องกันโดยทั่วไปเนี่ยมันจะโอนผ่านการเงิน
อื
โดยทั่วไปเข้าบริษัทไหนคุณจดทะเบียนบริษัทบริษัทนี้ปปงเขามีไว้เพื่อตรวจเส้นทางการเงินและหนีไม่ได้
ม อืมอืม
อันนี้คือหลัก